สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 15 แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการทำโครงงานกันนะคะ เด็กๆ อยากจะเรียนรู้การทำโครงงานกันหรือยังเอ่ย เรามาดูกันสิคะว่าเราจะมาทำโครงงานเรื่องอะไรกันนะคะ พร้อมที่จะรับชมและรับฟังกันหรือยังเอ่ย ไปกันเลยค่ะ
โครงงานในสัปดาห์นี้นะคะ ชื่อว่า สีเต้นระบำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ส่วนวัตถุประสงค์นะคะ ก็ เพื่อศึกษาปฏิกิริยานะคะ เกี่ยวกับน้ำยาล้างจานที่อยู่ในน้ำนมเรานะคะ
มาค่ะ เรามารู้จักอุปกรณ์กันนะคะ ที่จะทำในโครงงานสีเต้นระบำนะคะ อันลำดับแรกนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือสีค่ะ วันนี้นะคะ สีเราจะมีด้วยกัน3สีด้วยกันนะคะ สีแรกนั่นก็คือสีเหลืองค่ะ สีที่2นั่นก็คือ สีฟ้าค่ะ ส่วนสีที่3สีแดงค่ะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำยาล้างจานค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือนมค่ะ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ดอกหรือว่าสีใช้สำหรับบีบนะคะ แล้วก็มาหยดนะคะ อันนี้คือจานหรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนำมาใส่นมนะคะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็คือขั้นการทดลองนะคะ เราก็จะหยิบนมมานะคะ ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ยกจานขึ้นมานะคะ เทนมลงไปค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เทจนหมดแก้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำแก้วไปเก็บนะคะ วางไว้ แล้วก็นำจานมาวางนะคะ ให้นมที่เราเทนะคะ นิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปหยิบสี คุณครูฝนชอบสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
จะชอบเหมือนเด็กๆแน่เลยนะคะ ชอบสีแดงนะคะ เราก็จะมาเลือกเด็กๆก็ต้องสังเกตนะคะ ว่าสีที่เด็กๆจะเลือกสีแดงอยู่ตรงไหนนะคะ สีแดง ถูกไหมเอ่ย ถูกไหมคะคุณฝน
ถูกค่ะ
ถูกต้องนะคะ พอถูกต้องเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เปิดนะคะ ค่อยๆเปิดนะคะ หยิบหลอดนะคะ มาดูดสีนะคะ ดูดสีนิดหน่อยนะคะ ดูดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะทำการทดลองโดยการหยดสีนะคะ หยดนะคะ 1 2 3 เราหยดสีแดงแค่3พอนะคะ เสร็จแล้วเราเอาวางไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ สีต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูว่าเราชอบสีอะไรนะคะ สีต่อไป วางไว้นะคะ สีต่อไป เอาสีอะไรดีคะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าค่ะ เด็กๆก็ชอบสีเหมือนครูฝนเลยนะคะ ชอบสีฟ้านะคะ ก็ค่อยๆเปิดเช่นเดียวกันนะคะ นำหลอดที่เรายังไม่ได้ใช้นะคะ สีจะได้ไม่ปนกัน แล้วก็ดูดลงไปนะคะ ดูดขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วเด็กๆก็ไปหยดนะคะ ไม่ให้สีนะคะ ซ้ำที่เดิม 1 2 3 4 นะคะ เราชอบสีฟ้าเราอาจจะหยด4ครั้งนะคะ ก็ไปวางไว้เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็หยิบนะคะ ฝามาปิดให้เรียบร้อยเช่นเดิม แล้วก็ไปวางไว้นะคะ เหลือสีสุดท้ายแล้วค่ะคุณฝนสีอะไรเอ่ย
สีส้มค่ะ
สีส้ม นะคะ หยิบมาแล้วนะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็เปิดฝาออกไปหยิบหลอดนะคะมา หยิบหลอดเสร็จแล้วเราก็ดูดลงไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอากี่หยดดีเอ่ย เอา2หยดพอสีนี้อ่ะ 1 2นะคะ เราหยดเรียบร้อยแล้วเราวางไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ซันไลต์นะคะ คือน้ำยาล้างจานของเราที่บ้านนั่นเองนะคะ นี่อันนี้นะคะ เราก็จะเอามานะคะ มาดูดแล้วก็เอาไปทำในสีนะคะ เอาไปใส่ในสี เราจะมาดูปฏิกิริยานะคะ ว่าเมื่อเราหยดลงไปแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไร นี่นะคะ เดี๋ยวต้องเพิ่มอีกนิดนึง เมื่อกี้นะคะ น้อยเกินไปนะคะ เราก็จะเอามาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ หยดลงไปนะคะ หยดค่ะ หยดลงไป เด็กๆก็ค่อยๆบีบนะคะ น้ำยาล้างจานอาจจะ เหนียวสักนิดนึงนะคะ บีบค่ะ บีบ โอ้โห บีบแล้วนะคะ ลงไปแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ มันจะกลายเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะคุณฝน เป็นอะไรเอ่ย นี่ นะคะ หยดลงไป นี่ค่ะ สีระเบิดของเรา โอ้โห โครงงานที่สวยงามของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะเด็กๆนะคะมาสรุปผลการทดลองกันเลยนะคะ ในนมนะคะประกอบไปด้วยน้ำโปรตีนแร่ธาตุนะคะ แล้วก็ไขมันนะคะ น้ำยาล้างจานนะคะ จึงไปทำโมเลกุลนะคะ ของโปรตีนนะคะ แล้วก็ไขมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ แตกกระจายบิดโค้งบิดเบี้ยวนะคะ จึงทำให้เราสามารถนะคะล้างจานได้ ส่วนนะคะสีผสมอาหารนะคะ เป็นเพียงสิ่งที่เรามองเห็นนะคะทำปฏิกิริยานะคะได้ชัดเจนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆในการทดลองกับสีเต้นระบำนี้นะคะ เด็กๆสนใจไหมคะ ถ้าเด็กๆสนใจนะคะ ชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาทำกิจกรรมนี้ร่วมกันนะคะ เอ๊ะอย่าลืมนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมแล้วถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย